สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามคนเก่าคนเดิมคือเก่านะคะ ทุกคนจ้า มื้อนี้นะคะเฮาก็จะมาเฮ็ดเฮ็ดเมนูแซ่บๆกันเลยนะคะ เนื่องจากบักหุ่งเฮาเยอะมากค่ะ บักหุ่งเฮาโค่นเนื่องจากพายุเข้านะคะ ทุกคนจ้าเฮ็ดให้บักหุ่งเฮาแบบว่าล้มแบบเสียดายแรงค่ะ เสียดายแบบว่าต้นนี้คือแบบตำกรอบมากๆ คืออร่อยมากๆเลยค่ะ มีแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆตึงๆ แบบว่าเนื่องจากพายุเข้าอาจจะ อาจจะแบบว่าหน่วยมันดกจั่งซี้เนาะ มันหนักก็ก็จะโค่นลงนี้แบบเสียดายแรงค่ะ มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆไปตำกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สะออนบักหุ่งแรงค่ะ เว้ากับแบบ อื้อหือ ตอนนี้นะ ภาคตอนนี้คิดอยากน้ำลายไหลไปอีกค่ะ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มักเผ็ดใส่เผ็ด มักเผ็ดหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยนะคะ ตามใจชอบ ตำเองกินเอง ปรุงรสได้ตามใจชอบกันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตำบักพริกเราให้แหลกเลยค่ะ ตามด้วยบักเขือเรนหรือว่าบักเขือเคือของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปลงช่องไปโดนนานมากเลยนะคะ เนื่องจากแบบว่าจักยากอิหยังแหน่นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แบบว่านี่นะคะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาลงแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บักนาวใส่ลงไปเลยค่ะ สดๆจากต้นค่ะ แบบว่าน้ำแบบเยอะแรงใส่ลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่มความนัวนะคะ ทีเด็ดเลยค่ะ หัวใจรักก็คือนี่แหละค่ะ น้ำปลาร้าของเราเลยค่ะ ยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันเลยค่ะ บัดนี้ค่ะ ตามด้วยใส่น้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานสักนิดนึง บ่สักนิดนะ อุ๊ย ใส่หลายโพด นี่นะคะ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะทุกคนจ๋า อยากจะบอกว่านัวอร่อยมาก เปรี้ยวหวานครบทุกรสนะคะ หลังจากที่ได้รสชาติที่ตามใจมักแล้วก็นำเส้นมะละกอของเราลงไปเลยค่ะ พร้อมกับหน่อไม้นะคะ ยั่วอีกทีค่ะ ยั่วยั่วจนกว่าจะเข้ากัน สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋ารับรองว่านัวครบทุกรสชาติแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตำซั่วของเราหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ พร้อมตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลย หน้าตาตำซั่วของเราตำซั่วพะนะตำซั่วของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋ามาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมากินนำกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ